สำหรับพี่ๆที่กำลังมองหารถยนต์ขนาดเล็กหรือว่า Eco Car นะคะ คันนี้เลยนะคะ อยากแนะนำค่ะ คันนี้เป็น โตโยต้า Yaris หนึ่งจุดสอง Sport นะคะ Premium เนี่ยตัวนี้ได้เป็น X-Urban สีขาว Black Top ดำ ชุดแต่งดำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้อดำกันชนกระจังสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่รับชมคลิปนี้อยู่นะคะ วันนี้อยู่กับเซลแอร์ที่ปรึกษาด้านการขายนะคะ จากบริษัท Thorauto นั่นเองนะคะ วันนี้แอร์เชียร์คันนี้เลย อยากแนะนำจริงๆ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะสำหรับ โตโยต้า Yaris คันนี้ได้เป็นตัว X-Urban นะคะ เครื่องยนต์เล็กๆนะคะ วิ่งทางไกลทางใกล้ได้นะ วันนี้คันนี้ได้ออปชันอะไรบ้าง แอร์พาชมรอบคันเลยนะคะ แล้วมาในราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง แล้วคันนี้เลขไมล์นะพี่จ๋า เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่น กว่า สองหมื่น กว่ากับราคา สี่แปดเก้า พี่จ๋าคุ้มๆเลยนะคะ ได้รถปี ยี่สิบสอง สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เริ่มตั้งแต่ด้านหน้าเลยดีกว่าค่ะ ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ ฝากระโปรงเดิมแท้โรงงานนะคะ ขาวๆสวยๆแบบนี้เลย สีสม่ำเสมอรอบคันนะคะ กระจังด้านหน้าได้เป็นสีดำค่ะ มีโลโก้โตโยต้าโครเมียมอยู่ตรงกลางนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจกต์เอ่อขออภัยค่ะ ได้เป็นไฟหน้าหลอด แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ผสมกับหลอดฮาโลเจนนะ มีไฟ daytime มีไฟตัด เอ่อ มีไฟ daytime มาให้เรียบร้อย นะคะ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวในตัวนั่นเองนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกหนึ่งคู่ด้านหน้าพร้อมใช้งานนะคะ โคมใสโคมสวยนะ ด้านหน้าสวยๆแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋า ถัดมาค่ะสำหรับตัวล้อนะ อาจจะมีร่องรอยริ้วรอยบ้างนะคะ อันนี้สภาพยังไม่ได้จัดการทำความสะอาดเคลียร์สปงสปาใดๆทั้งสิ้นนะ สภาพแรกเข้าแบบนี้เลยนะคะสำหรับตัวล้อได้เป็นล้อ X Urban แบบนี้นะพี่นะ สีดำทูโทนปัดเงานะคะ คันนี้ได้เป็นขอบ สิบหก นะคะ แต่ดูคิ้วล้อพี่จ๋าซุ้มล้อนะ เดิมแท้นะคะ ไอ้พวกเก็บงานรายละเอียดเนี่ยเป็นเรื่องปกติของรถมือสองนะคะ หนูแจ้งให้ทราบเลยนะ แต่แค่เป็นรถที่ไม่ใช่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะ ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะคะพี่นะซื้อรถกับที่ทอนะคะ ได้รถโครงสร้างเกรด เอ ห้าดาว สี่ดาวแน่นอนนะคะ หนูการันตีแล้วก็ confirm เลยนะสำหรับค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นสีดำตัดกับตัวรถแบบนี้เลย แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะคะ ที่ปลายกระจกเรียบร้อยสำหรับกระจกมองข้างได้เป็นพับปรับไฟฟ้านะคะ มากันต่อค่ะสำหรับตัวคิ้วกันศาสตร์นะคะ มีมาให้เรียบร้อยแล้ว พี่ๆไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มนะ มีมาทั้งหมดสี่บานด้วยกันเลยนะ เปิดชมภายในกันสักนิดนึงค่ะสำหรับภายในพี่จ๋าหรูหราไปเลยคันนี้นะ ภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยสีแดงนะคะ ตะเข็บเนี่ยลักษณะจะเป็นเหมือนลักษณะแบบตัว X นะคะซึ่งเป็นตัวแบบอาจจะเป็นรุ่นย่อยแบบว่า X Urban ไว้ให้นะคะ ให้รู้ไปเลยว่านี่คือตัวนั้นนะพี่นะสำหรับคอนโซลด้านหน้าอยู่ในสภาพสวยกว้างใหญ่นะคะ มาค่ะ ซื้อรถมือสองต้องดูโครงสร้างนะพี่จ๋า นี่เลยหัวน็อตแท้เดิมไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ ไม่มีขยับเลยแผ่นเพจอยู่ครบด้วยนะดูได้เลย นะคะ มากันต่อค่ะสำหรับตัวโครงสร้างนะคะ นี่เลยนะคะไม่บิดไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอพี่จ๋าเม็ดอาร์คอยู่สภาพสวยแน่นๆชัดๆแบบนี้นะคะ หนูขออนุญาตเก็บก่อน นะไปกันต่อที่ด้านหลังคันนี้ค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยสีแดงเช่นเดียวกันนะคะสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะ legroom กว้างพอสมควรค่ะนั่งกันสบายๆยืดแข้งยืดขาได้มีชาร์จมีจุดชาร์จแบตสองจุดด้วยกันที่ด้าน หลังนะคะ ไปไปด้านท้ายกันค่ะสำหรับด้านท้ายได้เป็นไฟท้ายสวยๆแบบนี้เลยโคมเดิมโคมแท้ไม่แตกไม่ร้าวนะคะพร้อมใช้งานนะได้เป็นหลอดฮาโลเจน นะคะสำหรับด้านท้ายเซ็นเซอร์สี่จุดด้วยกันมีกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยแล้วตัวป้ายทะเบียนเชียงใหม่นะคะจะเปลี่ยนป้ายทะเบียนกรุงเทพให้นะคะเนื่องจากว่าทุกคันจะต้องโอนมาเป็นชื่อบริษัทก่อนนะพี่นะจะต้องมาเปลี่ยนเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพให้นะคะตัวนี้นะได้เป็นรุ่นย่อยนี่เลย X-Urban นะคะอยู่ด้านขวามือเดี๋ยวเราเปิดท้ายชมกันสักนิดหนึ่งสำหรับคันนี้ นี่ค่ะด้านท้ายเปิดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะเบาะด้านหลังสามารถพับเก็บของได้นะคะพี่นี่เดี๋ยวดูจะทำให้ดูนี่เบาะนะสามารถพับเก็บของเก็บของได้นะคะ อ่ะแล้วเนี่ย นะคะผ้าสักหลาดอยู่ในสภาพสวยเลยนะคะไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะพี่นะเดี๋ยวหนูเปิดยางอะไหล่ เนี่ยอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะคะสำหรับเปลี่ยนยงเปลี่ยนยางนะเดี๋ยวเรามีเพิ่มเติมให้ด้วย ยางอะไหล่นะคะ อันนี้นะ เดี๋ยวเราจัดการให้พี่สาไม่ต้องห่วงเลยเรื่องยางอะลงยางอะไหล่นะอ่ะดูเพิ่มเติมฝาท้ายดีกว่านะคะฝาท้ายได้เป็นท้ายเดิมท้ายแท้แน่นอนนะคะน็อตเดิมน็อตแท้ไม่มีแกะไม่มีไขนะจ๊ะ พี่จ๋าสวยๆแบบนี้เลย ไปไปกันต่อค่ะสำหรับด้านหลังคันนี้นะ ด้านหลังเลยเป็นไงเบาะหนังสีดำตัดด้วยสีแดง สวยนะคะคันนี้นะ สภาพกว้างๆแบบนี้เลยมาดูที่เพดานสักนิดหนึ่งสำหรับตัวเพดานนะคะไม่มียันไม่มีเจิมไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยพี่แล้วคุ้มๆเลยไมล์แค่ สองหมื่น กับราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะสำหรับมือเปิดนะคะได้เป็นระบบ smart keyless นะไม่ต้องหยิบกุญแจขึ้นมาเปิดกดๆแล้วก็ติ๊กตอกออกมาได้เลยพี่จ๋ามา มาดูภายในคันนี้กันค่ะสำหรับภายในนะคะหนูขออนุญาตแป๊บหนึ่งอ่ะสำหรับภายในค่ะพวงมาลัยอาจจะบิดไปสักนิดนึงนะเนื่องจากหนูบิดล้อไปทางนู้นเนาะ พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยสามก้านนะคะ multifunction แบบนี้รับสายโทรเข้าโทรออกได้เพิ่มเสียงลดเสียงค่ะนี่เลยได้เป็นหนังนะคะตัดด้วยดำแล้วก็แดงนะคะสวยหรูหรานะคะหน้าจอกลางได้เป็นระบบทัชสกรีนค่ะแอร์ออโต้นะคะแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ค่ะและหนูขออนุญาตสตาร์ทรถเพิ่มเติมดูเลขไมล์ให้สักนิดหนึ่งสำหรับคันนี้นะ สักครู่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวเรียวกันไปเลยอะ ปุ่ม push start อยู่ด้านขวามือตรงนี้นะคะนี่ อ่ะหนูเปิดให้ชมนะคะนี่เลยยาริสนะคะหน้าปัดเรือนไมล์เป็นดิจิตอลเรียบร้อยนี่ค่ะเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สองหมื่น เจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรนั่นเองนะคะ สวยๆแบบนี้เลยพี่จ๋านี่เมื่อสตาร์ทรถแล้วนะแอร์อะไรดูระบบสิ สวยๆเลยนะคะ ปะเดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะที่ เอ่อรอบภายในรถเนาะ สำหรับนี่นะกระจกนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะกระจกมองหลังพี่จ๋าเป็นระบบตัดแสงออโต้เรียบร้อยนะคะนี่นะ อ่าแล้วก็มาแผงประตูดีกว่าแผงประตูนะคะเป็นกระจกไฟฟ้าสี่บานออโต้ฝั่งคนขับนะคะแล้วก็มีระบบล็อกกระจกนะคะระบบ central lock และอันนี้เป็นตัวจอยสติ๊กปรับกระจกมองข้างเนาะ ค่ะแล้วก็ไปกันต่อที่ตัวโครงสร้างแล้วก็ห้องเครื่องดีกว่าพี่จ๋า ซื้อรถมือสองนะเสียตังค์ทั้งทีเราก็ต้องได้รถดีโครงสร้างเกรด เอ เท่านั้นที่ไม่ว่าจะกี่แสนก็ตามแต่มาค่ะสำหรับตัวโครงสร้างเพิ่มเติมหัวน็อตเดิมแท้ไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับนะคะพี่ดูเลยนะยิ่งสีขาวเนี่ยยิ่งมองออกง่ายนะพี่นะ นะคะสติกเกอร์มอกอยู่ครบเลยนะแล้วก็ พวกสติกเกอร์ลมยางนะคะนี่เลยครบๆแบบนี้เลยมาค่ะดูโครงสร้างคันนี้ต่อเลยสำหรับโครงสร้างค่ะได้โครงสร้างเดิมแท้แบบนี้นะตะเข็บแน่นๆชัดๆนะไม่บิดไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอพี่จ๋าคุ้มๆสวยๆแบบนี้พลาดไม่ได้จริงๆกับราคาเท่านี้นะ ไปกันต่อเลยห้องเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ป่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงสักครู่นะคะ อ่ะเปิดฝากระโปรงขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะเราเริ่มดูกันไปเป็นฝั่งๆเลยเนาะสำหรับฝั่งนี้นะคะเบ้าโช้คเป็นไงเอ่ยอยู่ในสภาพสวยนะคะนะแล้วก็คานด้านข้างนะคะนะพี่ดูเลยแล้วก็ห้องเครื่องนะคะอยู่ในสภาพสวยไม่มีน้ำมันหยดไม่มีน้ำมันเยิ้มหรือไม่มีน้ำมันหลุดรั่วออกมาเลยนะคะจุด mark สีเดิมโรงงานยังมีให้เห็นอยู่เลยนะคะสำหรับคานด้านหน้าได้เป็นคานเดิมคานแท้นะคะหมุดเดิมหมุดแท้ไม่แกะไม่ไขไม่มีขยับสติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่นะคะฝั่งนี้บ้างนะคะพี่ดูเลยไล่ดูตามมาเลยนะคะนี่เบ้าโช้คอยู่ในสภาพสวยฝากระโปรงค่ะไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะคะพี่ฉนวนกันความร้อนนะมีสติกเกอร์เดิมโรงงานนะคะมีนะเดี๋ยวหนูขออนุญาตปิดฝากระโปรงสักครู่สำหรับคันนี้นะคะตัว Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport นะคะได้เป็นตัว Premium X Urban สีขาว Dark Top ดำชุดแต่งดำแบบนี้พี่ๆท่านไหนกำลังมองหารถใช้งานนะคะราคาประหยัดไมล์น้อยนะเอาคันนี้ไปเลย สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทไมล์ สองหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นนะคะพี่ๆติดต่อสอบถามแอร์ได้เลยนะคะที่เบอร์ด้านล่างคันไหนบอกสวยแอร์บอกสวยคันไหนบอกไม่สวยหนูก็บอกไม่สวยพี่นะเนี่ยเชียร์ขาดใจเลยสำหรับคันนี้นะคะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์หกสี่ หกหกสอง สองเก้าเก้าหก ค่ะวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะวันยังไงฝากพี่ๆกดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยนะคะจะได้พบกับรถใหม่ๆทุกวันเลยนะไปก่อนแล้วครับ